ไม่พูดถึงประเด็นนี้ไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ากำลังดังมากในโลกโซเชียลเมื่อวานนี้แชร์กันเยอะมากนะคะ คือข่าวเกี่ยวกับคุณอาภัสราหงสกุล ซึ่งตอนนี้อายุ 67 ปีนะคะ แต่ว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยเป็นภาพปัจจุบัน
อืม
ซึ่งหลายคนเนี่ยเขาพูดกันว่า
อืม
คุณอาภัสราเนี่ยได้ไปเสริมความงามทุ่มเงินกว่า 2.5 ล้านนะคะ เพื่อเข้าคอร์สเสริมความงาม เปลี่ยนแปลงร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้าได้สวยวิ้งขนาดนี้ อันนี้เป็นภาพปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพเมื่อ 3 ปีก่อนนะคะ เป็นภาพที่
ฮะ
นี่เมื่อ 3 ปีก่อน เป็นภาพที่คุณอาภัสราไปร่วมเป็นกรรมการตัดสินนางงามเมื่อปี
ฮะ
54
แต่เอาความจริงๆ
คิดว่าสัญญา
คุณธัญญาในฐานะที่คุณเป็นเจ้าของ BB คลินิก
ครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้ต้องยอมรับสิ่งหนึ่งที่ทำให้หน้าเป็นอย่างนี้ได้
ฮะ
ค่ะ
คือการฉีดสเต็มเซลล์ลงหน้า
ผมว่าศัลยกรรมนะ
ถูก
อันดับที่หนึ่ง่
ใช
ศัลยกรรมอะ
อย่าเพิ่งถึงศัลยกรรมเอาเทคโนโลยีการแพทย์
เหรอ ครับ
ที่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขารับรองก็คือรับรองในระดับหนึ่ง
ที่ ใช่ที่ตอนนี้เนี่ยเขาฮิตกันทำมากที่ประเทศเกาหลีคือการทำสเต็มเซลล์คือการดูดไขมันจากหน้าท้อง
แล้วก็มาปั่น
มาปั่นแล้วก็มาฉีดมาเติมเหมือนฟิลเลอร์แต่จริงๆแล้วมันเป็น
อ่า
มันคือไขมันของตัวเอง
เซลล์ของไขมันของตัวเอง
คือคนเราเนี่ยแก่ลงเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราแก่จริงๆเนี่ยคืออะไรคุณรู้ไหมฮะ
อะไรคะ
เด็กๆเราอยากหน้าตอบ
อืม
แต่ถ้าสมมติเราอายุเกิน40ปุ๊บคุณจะได้ automatically เกี่ยวกับหน้าตอบเนี่ย มาโดยอัตโนมัติ
ใช่คือ baby fat มันจะ
มันจะหายไป
ค่อยๆหายไป
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งวันนี้เทคโนโลยีใหม่ก็คือการเอา baby fat ของตัวเองเนี่ยหรือเอาไขมันอย่างถ้าเป็นพวกเรานี่เลิศจ้ะ
ใช่
ครับ
ไขมันเราเยอะ
ใช่ไม่ต้องกลัวครับ
เราเอาไขมันเนี่ยมาปั่น
ฮะ
แล้วก็ฉีดเข้าไป
ฉีดกลับเข้าไป
หรืออีกอย่างหนึ่งคือการเอาเลือดของตัวเองเนี่ยมาปั่น
อืม
แล้วก็ฉีดกลับเข้าไปถือว่าเป็นวิธีที่ปลอดภัยสุดนะฮะณตอนนี้เพราะอะไร
เพราะว่าเป็นเซลล์ของตัวเอง
เพราะเป็นเซลล์ของตัวเองมันจะไม่ anti หรือมันจะไม่มีมันไม่มีปฏิกิริยากับผิวหน้าตัวเองแต่ถ้าบางคนอันนี้ขอในกรณีของกรณีบางคน
ครับ
ไปเอาสเต็มเซลล์อื่น
อืม
เอาตรงๆนะฮะโดยส่วนตัวไม่มีความเชื่อเลย ที่จะไปเอาแกะแล้วมาฉีดอะแกะกับคน
กลัวใช่ไหมกลัวใช่ไหม
ใครรับรองวะ
กลัว
ใครรับรอง
ไม่แต่โรคแก่เขามันเป็นเรื่องที่ดังตั้งแต่แบบว่าโอ้โหนานแล้วนะเจ๊
แต่คนก็ทำกันเยอะนะ
ฉันไม่เชื่อเพราะว่าเพื่อนฉันค
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อเลยแพงนะฉีด
นป้าฉันท่านหนึ่งขอบอกท่านหนึ่งเป็นป้าที่ฉันเคารพรักมากเนี่ยฉีดปุ๊บกลายเป็นลอกด่าง
ครับ
บางคนขนแกะขึ้นอ่ะ
ว้าย
yes
ขนแกะขึ้นที่ไหน
ขนแกะขึ้นที่มืออ่ะ
จริงเหรอ
ตั้งแต่นั้นตัวเองก็เลยอันนี้เกิดเหตุการณ์เมื่อไม่นาน
เอ้ย
มานี้
อือหือ
จริงๆขนแกะขึ้นที่มือเลยจริงๆเนี่ยล่าสุดคุณอาภัสราให้สัมภาษณ์ทางไทยรัฐว่าไม่เคยไปฉีดสเต็มเซลล์
ครับ
อืม
ไม่ได้ไปฉีดสเต็มเซลล์ที่ต่างประเทศเพราะไม่ได้ไปต่างประเทศจะเกือบปีแล้ว
ค่ะ
อืม
ส่วนมากจะอยู่ที่ร้านอาภัสราอยู่ตรงเสือใหญ่อุทิศ เขาจะมีไม่ใช่ถูกต้องนะฮะเสือใหญ่อุทิศเขาจะมีสปาของเขา
อ๋อ ครับ
เขาจะมีสปาเขาชื่ออาภัสราเข้าไปดูแลลูกค้าบางครั้งก็นวดเองบ้างเพราะเป็นคนชอบนวดคุณอาภัสรายังยืนยันว่าไม่เคยไปฉีดสเต็มเซลล์ไม่กล้าไปทำอะไรแบบนั้นชอบที่จะดูแลตัวเองแบบง่ายๆส่วนวิธีการคนไปถามอ้าวแล้วคุณทำวิธีการยังไงสวยอมตะคือ
อ่า ครับ
1เลือกกินอาหารให้ครบหมวดหมู่
อืม
2ใช้ครีมบำรุง
ครับ
ออกกำลังกายบ้างวิ่งตามสายพานวันละครึ่งชั่วโมงหรือวันละชั่วโมงแล้วแต่วันว่าง
ฮะ
วันอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเป็นคนไม่เครียดไปสวดมนต์
โอ้โห
เราจะได้ไปพบปะเพื่อนฝูงได้อยู่กับลูกก็มีความสุขแล้วค่ะ คือเขายืนยันเลยล่ะว่าเขาไม่ได้ฉีดสเต็มเซลล์
ค่ะ
นะฮะคือสเต็มเซลล์ที่ตอนนี้คนแต่สาวขึ้นแต่อีกอย่างหนึ่งนะฮะกล้องฟุ้งฟิ้งล่ะ
เออ
หรือที่ฉันเรียกว่ากล้องตอแหล
ไม่แต่ประเด็นคือใช้แอปพลิเคชันหรือเปล่าเจ๊
อืม
ก็ใช่ไงกล้องฟุ้งฟิ้งนี้อยู่กับแอปพลิเคชันอีกคุณก๊อฟแต่งหน้าธัญเลศไง
คิดว่าไง อ่า อ่า
คุณก๊อฟอู้ตายสวยมากตัวเล็กๆบางๆ
ไม่แต่เมื่อกี้ฟังไลฟ์สไตล์เขานะผมว่าเขาน่าจะสวยเพราะว่าการกระทำของเขาเนี่ยแต่ละวันเนี่ยดู perfect
แต่ให้เขาฉีดจริงอ่ะมันจะไปทำไมเขาคือมิสยูนิเวิร์สคนแรกของประเทศไทยนะ
และสวย
ถ้าคุณคิดว่า
โอ้ยผมไม่เกิดไม่ทัน
มาก
ไม่ฉันก็เกิดไม่ทันบ้ามิสยูนิเวิร์สคือนางงามจักรวาลคนแรกของโลกของประเทศ
นะ เหรอ โอ้โห
ของประเทศไทย
ของนางงามจักรวาลโลกของประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ถ้าสมมติเราได้เป็นนางงามผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกทำยังไงที่มันสวยขึ้นมาเราก็ต้องทำหรือเปล่าวะพี่ย่า
เนาะก็ต้องยอมอะนะ
อืม
เมื่อนะตอนนี้ทุกวันนี้มดดำอายุเท่าไหร่30 กว่า
36อ่ะพูดเลยอ่ะ
แล้วไปจิ้มหน้าตลอดเวลาไหมไปจิ้มหน้าตลอดเวลาไหม
ทุกเดือน
นี่ไง
หมอเศรษฐการทุกเดือนฉันจะมีวันเพื่อเศรษฐการเดย์
อ๋อ
แล้วเมื่อวันหนึ่งอายุจะ
เศรษฐการเดย์ ไม่ยอม
70จะทำไหมไม่ยอมแก่ใช่ไหม
ทำ ไม่ยอม
ถ้าต้องเสียเงิน2 ล้านกว่า3 ล้านยอมไหม
ทุกวันนี้ไม่เคยเสียไงเพราะหมอเศรษฐการทำให้ไง
แล้วถ้าต้องเสีย2 ล้าน3 ล้านยอมไหม
เออ
เชื่อไหมเก็บเงินไว้ละ
เพื่อถึงวันนั้น
จะทำอะไร อย่าบอกนะว่า
ไม่ผ่าน
อ๋ออ๋อโอเคโอเคตกใจเลย
แล้วฮะ ไม่ผ่านหรอกฮะรุ่นนี้จะเป็นฉันไม่
แล้วจะทำอะไรเก็บเงินไว้ทำอะไร
คือเก็บเงินไว้หนึ่งคือชีวิตตัวเองเนี่ย
อืม
หนึ่งเราทำประกันชีวิตเพื่อรักษาตัวอยู่แล้ว
ครับ
ตัวเองเนี่ยเก็บเงินเพื่อที่จะ anti aging
เออ ครับ
หมายถึงว่าจะไม่ยอมอ่ะ
จะไม่ยอมแก่
ไม่มีวัน
คือฉันก็เตรียมอ่ะคือปี
เตรียมเงินไว้
ทุกวันเนี้ย
ส่วนสำหรับตรงนี้เลย
เก็บเงินเดือนละ50,000ทุกเดือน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 
อ่าเก็บเพื่อ
ถ้าสมมติวันหนึ่งมันไปแล้วจริงๆสังขารมันเป็นสิ่งไม่เที่ยงสมมติตอนนั้นมันวิวัฒนาการแค่ 2-3 ล้านเราก็มีเงินสำหรับตรงนี้ที่เราไม่ต้องลำบาก
แต่ขอพูดนิดนึงนะตั้งแต่รู้จักเจ๊มาเนี่ยไม่เคยเห็นสิวที่หน้าเจ๊สักเม็ดเลย
ฉันหาหมอทุกอาทิตย์
เออเนี่ยมีแต่ไฝตรงนี้
แต่มดดำเป็นคนผิวดีจริงๆนะ
หาหมอก่อนนอนก็สะดุ้งตื่นทาครีมตีสองถ้าลืมทาครีมก็สะดุ้งตื่นมาทาครีมก่อนแล้วค่อยนอน
จริงเหรอ
ไม่แต่ว่าช่วงเช้ามานะคะคุณผู้ชมมดดำมาเนี่ยน่าจะใส่กิ๊กมากเลยน่าจะแดงๆชมพูเรื่อๆแอบปัดแก้มมาหรือเปล่า
จริง จริงจริง
ไม่ผ่าตัดไม่เป็นแต่สิ่งนึงเป็น
ตอนเช้า
แต่ขี้ใครหายใช่ป่ะตรงเนี้ย
ไม่ใช่โอ้อี
อ๋อไม่ใช่ขี้
แจ๊คพูดให้ฉันหน่อยพอท่านผู้ชมมาอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่คนกำลังพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
ครับ ถูกต้องครับ
ถ้าคุณยังดูไม่จุใจกดปุ่ม subscribe ตรงนี้เลยค่ะ